ทุกท่านครับวันนี้ผมมีธุระแถวสามย่านแถวสุขุมวิท แล้วก็ช่วงขากลับตอนที่ผมเดินทางกลับมาที่คอนโด ผมก็ได้ฟัง หะดีษแล้วก็ได้ฟังอัลกุรอาน และหนึ่งในหะดีษที่ผมจุกมากๆแล้วก็เป็นหะดีษที่ผมเคยเรียนละ แต่วันนี้ผมได้ทบทวน แล้วก็ผมใช้เวลา ของผมให้คุ้มค่า กับการที่ผมเดินทางแล้วก็รถติดเนี่ย ด้วยการฟังหะดีษนี้และทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องมาแบ่งปันเพราะหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ จะเป็นกำลังใจให้กับ ใครหลายๆคนเมื่อไหร่ที่เขาเข้าใจหะดีษบทนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่ติดตามผมเนี่ย ผมอยากจะให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบครับสำคัญมากๆเลย มีหะดีษบทหนึ่งหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อ คนที่ เจอกับบททดสอบหนักที่สุดบนโลกใบนี้ อัลลอฮ์เอา มนุษย์ที่ ที่เรียกว่าถ้าเอามนุษย์ตั้งแต่ต้นจนจบอะตั้งแต่นบีอาดัมจนถึงมนุษย์คนสุดท้ายอะ อัลลอฮ์เอามาหนึ่งคนนะครับ ที่ เจอกับอัช อัชัดดินนาซิบุเอบุสัลกัต เอามนุษย์ที่แบบ ที่เจอบททดสอบที่หนักอึ้งที่สุดในโลก แล้วอัลลอฮ์เอาเขาเนี่ยเข้าสวรรค์ แค่พริบตาเดียวนะแค่พริบตาเดียว แล้วอัลลอฮ์เอาเขาออกมา แล้วอัลลอฮ์ถามว่า ฮัลมัรร็อบบิกะมินัลบุซัลกัต เจ้าเคยลิ้มรสความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานความเหนื่อยล้าความยากลำบาก ในอดีตครั้งที่ผ่านมาไหม เขาบอกว่าละยาร็อบละวัลลอฮิลายาร็อบ ไม่เลยฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ไม่เลย ทุกท่านครับ แค่เสี้ยวหนึ่งกับการเข้าไปในสวรรค์ เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างของความเจ็บปวดในดุนยา ซุบฮานัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์ก็เอาคนที่ มีนันเนียมินกอบคือคนที่แบบเต็มไปด้วยเนืมัดเต็มไปด้วย ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ โอ้มี private jet มีคฤหาสน์มีบ้านหลังใหญ่โตมี everything มีทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่เรียกว่ามหา อภิมหาเศรษฐี อภิมหากษัตริย์โอ้โหเป็นกษัตริย์คืออะไรก็ได้ที่ที่เป็นองค์ประกอบความสำเร็จเป็นมหาอำนาจจริงๆอ่ะ แล้วอัลลอฮ์เอาเขาเนี่ย เข้าไปในนรกเพียงแค่เสี้ยวเดียวนะฮะ อัลลอฮ์จุ่มเข้าไป และอัลลอฮ์เอาเขาออกมาและอัลลอฮ์ถามเขากลับว่า ฮัลมัรร็อบบิกะมินันนิอัมมินกับ เจ้าเคยลิ้มรสความโปรดปรานเนืมัตต่างๆในอดีตไหม เขาว่าวะลิลลาฮิยารับไม่เลยยาอัลลอฮ์ไม่เลย แค่เสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเข้าไปในนรก ลืมความโปรดปรานลืมความสุขทุกสิ่งทุกอย่างในอดีต สิ่งที่ผมอยากจะบอกท้ายคลิปนี้ก็คือว่า ความเจ็บปวดหรือความสุขมันไม่มีตัวตนเลยฮะ เราอย่ายึดติดกับอะไรที่มัน perfect อย่ายึดติดกับอะไรที่มัน หรืออะไรที่มันที่มันเจ็บปวดกับเราไม่เป็นไรครับ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสวรรค์ เราจะลืมความเจ็บปวดนั้นทั้งหมดเลยเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย เสมือนเหมือนกับที่อีกอีกอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่า เมื่อชาวสวรรค์ได้เข้าสวรรค์เนี่ยชาวสวรรค์ได้พูดว่าไงครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัซฮะบะอันนัลฮะซัน ขอบคุณอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ส่งบททดสอบความเศร้าโศกเสียใจมาให้ฉันที่ฉันได้ผ่านจุดๆนั้นมาเพราะรางวัลที่ฉันได้รับวันนี้นั่นก็คือสวรรค์ฉันได้รับมันแล้วแต่ถ้าเกิดพระองค์ไม่ส่งบททดสอบเหล่านั้นมาฉันก็คงไม่มีวันนี้ จงขอบคุณ ทุกรสชาติแห่งความเจ็บปวดของคุณเถิด จงใช้ชีวิตด้วยความหอมหวาน จงสัมผัสถึงความหอมหวานในความเจ็บปวดของคุณนะ ไม่เลยฮะ อย่าไปซีเรียสมากกับชีวิต เสี้ยวหนึ่งถึงเข้าสวรรค์คุณจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นผมขอเป็นกำลังใจสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันเรื่อยๆดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมติดตามผมนะครับ ผมจะแบ่งปันคลิปดีๆเพื่อให้คุณรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้แม้ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในสถานะไหนไม่ว่าตอนนี้คุณจะลำบากแค่ไหนไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ รำลึกเถิดว่า วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกา และในโลกอาคิเราะห์ ย่อมสวยงามกว่าและจีรังกว่าชั่วนิรันดร์กาล ขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปนี้ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ